เพื่อนๆ bubble ซ้อนสองลูก ข้างนอกใสข้างในสีทึบค่ะ จริงๆ ลูกข้างนอกใสๆ เราเป่าแล้ว สองสาม รอบเลยนะคะ เราจะหาไม้หรือก้านพลาสติกนะคะ ใส่ลูกสีขาวหรือจะเป็นสีอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราต้องการแต่เขาจะต้องเป็นไซส์ที่เท่ากันนะคะ วันนี้เราใช้สีขาวค่ะ การซ้อนแบบนี้จะทำให้ดูผิวเขาแววขึ้น แล้วก็ช่วยสร้างความทนทานด้วยค่ะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ ตัวบับเบิ้ลนะคะ เขาจะมีปากที่เล็กแล้วก็เวลาให้ลมออกเนี่ยจะต้องใช้มือช่วยกดหน่อยค่ะ แต่ก็ไม่ต้องกลัวแตกนะคะ เพราะว่าถ้าเขาแตกเนี่ยจะแตกตั้งแต่เราเป่ารอบแรกเลยค่ะ เขาไม่แตกแล้วเนี่ยจะเหนียวมากๆเลยนั่งทับยังไม่แตกเลยเพื่อนๆ เป่าแต่ลูกข้างในสีขาวนี่แหละค่ะ จับไปจับมายังไม่ได้ก็ยุบลงอีก จัดเขาหลายๆรอบค่ะ เพราะว่าข้างในเนี่ยเราจะทราบเลยว่าเขายังไม่เรียบ เราก็มาจัดตำแหน่งลูกข้างนอกก็คือบับเบิ้ลนะคะ เนื้อเขาจะแบบเหนียวเหนียวนิดนึง พวกนี้เป็นงานเป่าลมธรรมดาเลยนะคะ ก็จะไม่ลอย ฉะนั้นเนี่ยเราจะมาทำเหมือนเป็นเสา แล้วก็เป็นลำต้นนะจ๊ะ ใช้เส้นยาวนะคะ พวกไส้เป็ดไส้ไก่ช่วยมัดเขายกไว้เป็นจุกไปมัดกับหัวต้นลูกโป่งอีกทีนึง ลำต้นก็แล้วแต่ว่าเราจะประดับลูกโป่งเต็มหรือว่าช่วงตรงกลางทำพู่กระดาษก็ได้นะคะ ส่วนลูกที่เราเป่าไปเมื่อกี้เนี่ยสามารถเอาสติกเกอร์นะคะ โลโก้หรือข้อความที่เราต้องการนะคะ เอามาติดได้ ก็ไปใช้งานตั้งประดับต่อไปนะคะ ประมาณนี้เลย ขอบคุณมากๆที่รับชม